นี่นะครับ รีวิวน้ำครับของร้านอากาศคาเฟ่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อันนี้เป็นน้ำ
มัทฉะยูสุ
อันนี้ น้ำมัทฉะยูสุนะครับ อันนี้น้ำอะไร
อัญชันมะนาว
อันนี้น้ำอัญชันมะนาวนะครับ มีกี่น้ำครับ
มีหลายเมนูเลย
มีหลายเมนูเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีแค่น้ำใช่ไหมครับ
มีขนมด้วย
มีมีขนมด้วยครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอากาศคาเฟ่
เพื่อนๆมา มาดูได้เองเลยที่อากาศคาเฟ่
มาดูได้เองเลยนะครับ ที่อากาศคาเฟ่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ นี่ครับวันใดนี้เวลาเพื่อนๆขึ้นมาระวังด้วยนะครับ นี่ข้างๆไม่มีอะไรกั้นนะครับ สูงมากเลยนะครับ ประมาณ แม่สูงเท่าไหร่ครับแม่
ร้อยกว่า
สูงร้อยกว่า
ถ่ายรูปน้องหน่อยอ่ะพอละ
แม่ลองวัดหน่อยครับ
เจหยุดคลิปไปยัง
โอ้โห ประมาณร้อยสี่สิบนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย